สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการนำเอา RIDE CHEMY Trading Card แบบต่างๆ นอกเหนือจาก Legend Rider มาเล่นร่วมกับ Legend Driver อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Legend Driver จะมีเอกลักษณ์ก็คือ เสียงพูดที่จะออกมาในรูปแบบของ Decade Driver จะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองมารับชมกันเลย การ์ดชุดแรกก็คือเคมี่หมวดแมลง หมวดอาชีพ หมวดยานพาหนะ หมวดสรรพสัตว์ หมวดสิ่งประดิษฐ์ หมวดพืช เคมี่ level number 10 และ Blank Card เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเอา Ride เคมี Trading Card แบบต่างๆ มาเล่นร่วมกับ Legend Driver ที่ก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากการ์ดของ Legend Rider แล้ว การ์ดของเคมีต่างๆ ก็เป็นการพากย์ใหม่ด้วยเช่นกัน ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเข็มขัดเส้นนี้ดูมีความคุ้มกันอยู่ในระดับหนึ่งเลย ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับใครที่กำลังลังเล ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ